Hello guys, welcome back to Zisel Beauty สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมากับช่อง Zisel Beauty อีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้สิ่งที่เราจะมารีวิวก็ยังเป็นโหมดที่เราค่อนข้างชื่นชอบกันนั่นเองนะคะ ก็คือสำหรับโหมดรองพื้น ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวรองพื้นแบบซองนะคะ เอ่อ สิ่งที่จะมารีวิววันนี้ก็คือตัวซิต้า ซิต้ารองพื้นแตงโมนะคะ ตัวนี้หลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะคะ เราก็เลยแบบ เออ ถึงเวลาที่เราต้องลองแล้วล่ะ คือเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นรองพื้นที่แบบปกปิดแล้วก็ติดทนคุมมันกันแดดนะคะ แล้วก็เนื้อแมทเกลี่ยง่าย ตัวนี้ก็คือเขาบอกมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ แล้วก็คือเขาใส่แบบตัวคอลลาเจนกับ hyaluronic acid มาด้วย ก็จะช่วยแบบเรื่องผิวชุ่มชื้นนะคะ แล้วเขาก็คือเคลมว่าตัวนี้คือหน้าจะไม่เทาแล้วก็ผิวไม่ drop นะคะ ก็คือตัวนี้จะมีแค่สีเดียวมาให้เลือกเลยนะคะ เดี๋ยว primer ที่จะใช้วันนี้เราใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตัว The Ordinary Primer เราเคยใช้ไปในคลิปก่อนแล้วก็คือ ตัวนี้เขาก็ช่วยเรื่องแบบคุมมันแล้วก็เบลอรูขุมขนนิดหน่อย แล้วก็คือเนื้อเขาค่อนข้างแบบเป็นเนื้อเจลแน่นๆนะคะ มันก็เลยเหมือน dropper มันดูดขึ้นมาไม่ติด ตอนนี้คือเราลงมอยเจอไรเซอร์แล้วก็กันแดดต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อรองพื้นกันนะคะ ออกไปทางเหลวนิดหน่อย undertone ไปทางเหลืองนะคะ แล้วซ้ำเพราะมันมีสีเดียวนะ มันก็เลยแบบทำสีออกมาค่อนข้างแบบทางขาวหน่อย ตัวนี้มีกลิ่นน้ำหอมค่อนข้างชัดเจนนะคะ กลิ่นออกแบบเหมือนจะแบบเป็นกลิ่นแตงโม แต่ก็แบบออกไปทาง floral ดอกไม้ดอกไม้อะไรนิดนึง อันนี้ก็ลงเสร็จแล้วนะคะ ทรายรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ ก็ undertone ออกไปทางเหลืองนิดนึง แต่ว่าสีเขาแบบไม่ได้ดูแบบขาวเกินไปนะคะ เออลองลงใต้ตาอย่างนี้ก็แบบช่วยแบบพรางความคล้ำได้หน่อย แล้วก็พวกรอยสิวก็คือ รอยสิวอาจจะยังพอเห็นอยู่นะคะ แบบก็ค่อนข้างเห็นอยู่แหละ ก็มันให้ความรู้สึกว่าเขาน่าจะปกปิดประมาณปานกลาง เนื้อเบาๆหน่อยนึง ก็เดี๋ยวลงตรงคางเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ จะรู้สึกว่า เนื้อเขาก็ค่อนไปทางแมทนะคะ อพอลงรอบที่สองนะคะ เราลงแบบแตะๆๆๆๆเอา เราจะเห็นว่ามันเริ่มแบบปกปิดรอยสิวได้ดีขึ้นมานิดนึงนะคะ คือปกติอะทรายจะไม่ค่อยชอบใช้นิ้วเกลี่ยรองเกลี่ยรองพื้นนะคะ เพราะแบบเวลามือเปื้อนแล้วบางทีแบบยังไม่ทันได้เช็ดออกอะ คือแบบเผลอไปจับเสื้อพอจับอะไรเงี้ยเราก็แบบเปื้อนไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้เราจะใช้แป้งตัวนี้นะคะ Cover Power Pack ของ Eglips อันนี้เบอร์ ยี่สิบสาม คือเขาจะช่วยเรื่องแบบเบลอรูขุมขนได้ดี แล้วก็ตัวนี้จะแบบช่วยเรื่องความคุมความมันได้ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็จะค่อนข้างแบบช่วยเรื่องปกปิดเพิ่มได้ด้วย เพราะว่าเขาเป็นแบบผสมรองพื้นมานะคะ ตัวนี้ก็คือความจริงเคยลองไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าฟุตเทจแบบเสียก็เลยต้องมาถ่ายใหม่ แต่ว่าชอบมันก็ด้วยตัวรองพื้นตอนใช้กับแป้งที่ไม่คุมมันมาก ก็แบบถือว่าคุมมันได้โอเคกลางๆ แต่ว่าถ้าแบบคนที่หน้ามันเนี่ยก็คือมันก็ต้องซับแป้งระหว่างวันนะคะ ซึ่งทรายก็ว่าแบบรองพื้นแทบทุกตัวสำหรับคนหน้ามันมันก็ต้อง ถ้าอยากให้มันดูดีอะมันก็ต้องแบบซับแป้งเติมหน้าระหว่างวันบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป <laughs> หมายถึงลงแป้งเสร็จแล้วเดี๋ยวไปแต่งหน้าที่เหลือ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาอัปเดตอีกทีก็เดี๋ยวตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็คือแบบตอนแรกเห็นเหมือนแป้งมันแอบไม่เกาะหน้านิดนึง แต่ก็คืออาจจะเป็นเพราะแป้งมากกว่านะคะ ก็เลยเดี๋ยวรอดูกันไปเลยแล้วกันตอนเย็นว่าเดี๋ยวเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะออกวันนี้ต้องไปข้างนอกนะคะ ไปทำธุระ ก็เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันอีกทีนึงตอนเย็น โดยรวมตอนนี้ก็ยังดูโอเคอยู่ พอรู้สึกว่าพอมันเริ่มเซ็ตตัว มันก็ไม่ได้เหลืองมากนะคะ แต่ว่ามันดูขาวนิดนึง แต่ในกล้องดูขาวกว่าชีวิตจริงนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบขาวเวอร์มากถ้าเทียบกับแขนนะคะ ก็เดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งตอนเย็นแล้วกัน นี่นะคะเรามาเทสรองพื้นแตงโมกันวันที่สองนะ เพราะว่าวันแรกมันมีปัญหาเรื่องเป็นคราบ ซึ่งเอาจริงๆอะทรายคิดว่ามันเป็นเพราะแป้งนะคะ เพราะแป้งตัวนี้เคยใช้ คือวันนั้นอะใช้แป้งอีคลิปตัวนี้นะคะ Powder Pack Cover Powder Pack คือรู้สึกว่าเหมือนเคยใช้กับตัวอื่นแล้วมันแบบเป็นคราบเหมือนกัน ก็เลยแบบคิดว่าน่าจะเป็นแป้งหรือเปล่า เพราะว่าตัวรองพื้นอะทรายเคยใช้ครั้งหนึ่งแล้วมันไม่เป็นคราบอย่างนี้นะคะ วันนี้เราเลยเปลี่ยนเป็นใช้แป้งศรีจันทร์กัน ก็ตอนนี้เช้ามาก แปดโมงนิดๆเอง ก็เดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตกันอีกทีก็คือดึกๆไปเลยเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ค่อยเจอกันตอนคืนค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ คือเราทำ footage วิดีโอหายแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพูดตรงนี้แทนละกัน ก็โดยรวมนะคะ เราว่าตัวนี้ค่อนข้างแมทแล้วก็คุมมันได้ดีนะคะ ก็ปกปิดแบบกลางๆนะ แต่ก็เหมาะสำหรับแบบใช้ชีวิตทั่วไปประจำวันนะคะ แต่ส่วนตัวอาจจะติดเรื่องสีที่แบบมีให้เลือกน้อยไปหน่อย เราก็ว่ามันแอบขาวไปสำหรับเรานะคะ แต่โดยรวมในเรื่องของแบบการปกปิดคุมมันก็คือโอเค ก็ถือว่าแบบสำหรับราคาก็ถือว่าทำได้ดีมากนะ